สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่อูจะมาเสนอแนะวิธีการ เขาเรียกอะไรอะชำ อนุบาล นะคะสำหรับไม้ที่เวลาเราสมมติมีบางคนสั่งซื้อไม้มาจากเมืองนอกนะคะตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เวลาซื้อไม้มาจากเมืองนอกเนี่ย มันจะถูกส่งมาในสภาพที่มันถูกล้างรากมานึกออกไหมคะเขาก็จะแบบล้างเอาวัสดุของเขาเนี่ยออกให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ คือเขาอะผู้ขายเนี่ยพี่อู๋บอกตรงๆเลยว่า เขาจะไม่ค่อยแคร์ว่า เรา จะได้รับไม้ ในสภาพที่มัน อาจจะ ไปต่อลำบากนะคะ เพราะว่าคนปลูกต้นไม้พูดกันง่ายๆเลย เราจะรู้กันเลยว่า เวลาต้นไม้ที่มันถูกล้างรากเราเป็นคนปลูกต้นไม้เราจะรู้ใช่ไหมว่าต้นไม้ที่มันถูกล้างรากมามากๆ เวลามันจะมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งมันยาก แต่ถามว่าในฐานะของผู้ส่งออก เขาก็ต้องพยายามทำให้มันสะอาดที่สุด เพื่อที่แบบว่าจะได้ผ่านการตรวจโรค ทั้งทางต้นทางและเข้ามาปลายทางบ้านเราเช็คดูว่าไม่มีดินไม่มีแบบวัสดุต้องห้ามไม่มีแมลง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนส่งออกโดยทั่วไปก็คือ จะทำไม้ให้สะอาดที่สุด ทีนี้พอไม้สะอาดที่สุดเนี่ยรากไม้ที่สะอาดที่สุดเนี่ยมันก็จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยาก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาได้รับไม้เข้ามานะคะ เราจะเห็นเลยบางทีรากเยอะมากเลย ทุกคนก็จะเข้าใจว่า อ๋อไม้ต้นนี้รากดี แต่ทุกคนลืมคิดไปว่ารากที่เราเห็นน่ะบางทีแล้วมันอยู่ในอาการที่โคม่า มันไม่สามารถที่จะเอามาลงดินต่อแล้วก็แบบว่าปิ้งแบบ ดูดน้ำดูดอาหารได้เลย บางทีแล้วรากพวกนั้นนะคะ เรียกได้ว่าแทบจะแบบว่า ไม่สามารถทำงานได้แล้วอะเห็นแต่เป็นรูปร่างอะแต่ไร้จิตวิญญาณแล้วอะเห็นเป็นรูปร่างรากนะคะ แต่ไม่มีจิตวิญญาณแล้วบางทีนะต้องรอให้เกิดรากใหม่จากบริเวณโคนต้นใหม่ด้วยซ้ำไป ถึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ดูดน้ำดูดอาหารอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหลายคนเลยเปลี่ยนความคิดใหม่เวลาได้รับไม้นำเข้ามาแล้วเห็นรากเยอะๆ อย่าเรียกว่าอันนั้นอะรากเยอะนะคะ <laughs> มันเคยรากเยอะจริง แต่เวลามันมาถึงมือเราแล้วไอ้รากพวกนั้นนะคะมันไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเอาเข้ามาอย่าปลูกเลย จะต้องชำเรียกรากที่พี่อูใช้คำว่าชำเรียกรากอะค่ะจำเป็นจริงๆ เพราะว่า คนที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะว่ารากพวกนั้นมันใช้งานเราไม่ได้มันดูดน้ำดูดอาหารไม่ได้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่อูจะมา อันนี้พี่อูชำมาได้ประมาณ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งละนะคะเป็นไม้ที่เขานำเข้าจากอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ในสภาพที่ bare root มาเลยนะคะราก bare root มาเลยไม่มีวัสดุ ติดรากเลยนะคะอาจจะมีแค่มอสแบบทำให้พอชื้นๆแต่ว่าวัสดุเก่าเนี่ยไม่หลงเหลือเลยแล้วพี่อูก็เอามาชำด้วยวิธีของพี่อูนะคะเดี๋ยววันนี้พี่อูจะมา ย้ายกระถางในระหว่างที่เราย้ายกระถางเนี่ยเดี๋ยวเราเทออกเราก็จะเห็นว่าพี่อูทำยังไงใช้วัสดุอะไรนะคะเดี๋ยวลองมาติดตามดูกันค่ะ ต้นนี้นะคะชื่อว่า Magnificum Angel Dream นะคะ อันนี้นะคะ Angel Dream อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน พี่อูจำได้ว่าตอนเขาเกิดใบใหม่อ่ะมันจะ ใบแดงมากอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะจะเห็น อันนี้คือรากที่ออกมาใหม่นะคะ จริงๆก็ยังอยู่ในนี้ได้นะคะ แต่ว่าพี่อูคิดว่าเดี๋ยวพี่อูจะเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุปลูก แอนโทเรียมของพี่อูดีกว่านะคะมันจะได้แบบสมบูรณ์เพราะว่ารากมันก็เริ่มกินอาหารได้แล้วและที่สำคัญมันลากอากาศออกมาข้างนอกเนี่ย แบบนี้เยอะแยะเลยนะคะ หน้าวัวเป็นรากอากาศที่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกที่ใช้จะต้องโปร่งๆแล้วก็มีอากาศนิดนึงนะคะแต่เห็นสภาพนี้นะคะรากยังไม่เต็มมอสเนี่ยอันไหนที่ยังไม่เต็มมอสเนี่ยพี่อูจะเอาออกนะคะแล้วเดี๋ยวจะปลูกในวัสดุที่เป็น สูตรวัสดุปลูกของพี่อูนะคะ นี่แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเอาคาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่อูเตรียมวัสดุปลูกนิดนึงนะคะ วัสดุปลูกของพี่อูนะคะก็จะประกอบไปด้วย พี่อูจะดูตามใครที่แบบว่าไม่อยากผสมนะคะก็สำเร็จเลยนะคะ ซื้อสำเร็จได้เลยเดี๋ยวพี่อูจะเอาให้ดู นี่นะคะก็เป็นวัสดุปลูกที่พี่อูจะใช้ปลูกต้นนี้นะคะ พี่อูผสมไว้เรียบร้อยแล้วแต่อันนี้พี่อูแยกให้ดูว่ามันมีอะไรนะคะมันก็จะมีเป็นดิน TGS นะคะดิน TGS ตักมาส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นส่วนเติมเต็มที่จะใส่ลงไปนะคะก็จะมีเป็นทางซ่านนะคะทางซ่านสโตนที่เม็ดโตนิดนึงอันนี้เป็นเบอร์ M นะคะจะประมาณนี้เบอร์ M ประมาณนี้นะคะแล้วพี่อูใส่เบอร์ S ไปด้วยนะคะเพื่อให้มีหลากหลายไซส์และอันนี้เป็นหินภูเขาไฟอันนี้เป็นเบอร์ 02 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดินคานุมา นะคะ ส่วนอันนี้เป็นดิน อะคาดามะ นะคะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเปลือกสน นะคะเปลือกสนอันนี้คือหมักแล้วนะคะอย่าใช้เปลือกสนที่ไม่หมักนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นพิษกับพืชได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Giant Perlite นะคะ ไม่ใช่หิน มันจะเบามากนะคะ Giant Perlite นะคะ ก็ผสมคลุกเคล้ารวมกันนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะคะ ออกมาเป็นประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวพี่อูก็จะ ปลูกหน้าวัวตัวนี้นะคะ ที่เราชำเอาไว้แล้วนะคะ พอออกจากมอส เดี๋ยวพี่อูจะรื้อมอสออกให้ดูนะคะ พี่อูใช้เป็นสแฟกนัมมอสผสมกับ เพอร์ไลท์นะคะ นี่เราจะเห็นว่ามันมีรากเก่าอยู่จริง อันนี้คือรากเก่า แต่รากพวกนี้มันจะทำงานไม่ได้ มันแค่ยังเป็นรากให้เราเห็นนะคะ มันทำงานไม่ได้ รากที่เกิดใหม่ อันนี้จะเป็นตัวอยู่ด้านนี้ จะเป็นตัว อุ้ยดังแป๊กเสียว จะเป็นตัวที่หาอาหารให้กับต้นไม้ต้นนี้ ให้กับน้าวัวต้นนี้นะคะ พวกรากใหม่ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ที่มีปลายเจริญสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีขนอ่อนๆนะคะ เนี่ย พวกนี้จะเป็นที่ดูดน้ำดูดอาหารได้นะคะ ไอ้ที่มันตายๆของเก่าแล้วดูดไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยมันเอาออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะ ไปอุ้มน้ำเกินไป แต่ถ้ารากพันแล้วเนี่ย พี่อูก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ไม่ได้เป็นกฎตายตัวว่าจะต้องเอามอสออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ย พี่อูแบบว่าดู ตัดสินใจเอาตามความเหมาะสมนะคะ เนี่ย อันนี้คือรากเก่าเห็นไหมคะ ว่ามันทำอะไรไม่ได้ ไอ้รากเก่าพวกนี้อย่าไปคิดว่ามันจะ เนี่ยดีไม่ดีเป็นสีน้ำตาล ตอนแรกยังไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเราเจอเราอาจจะตัดทิ้งก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแหละ เนี่ยค่ะ เนี่ยตัดทิ้งได้นะคะ โอเค ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ กระถางที่ใช้นะคะ อย่าลืมลองก้นกระถาง อาจจะเป็นโฟมก็ได้ พี่อูก็ใช้โฟม ลอง อาจจะเป็นเปลือกไม้ชิ้นโตๆก็ได้นะคะ ลอง หยับส่วนหยาบๆนะคะ ลองอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดใครซื้อดินตัวหน้าวัวไปสามารถเอาไปร่อนนะคะ ใช้อันนี้ร่อนได้ มันก็จะเป็นส่วนหยาบอยู่ข้างบน แล้วเราก็เอาส่วนหยาบ มาลองก้นข้างล่างนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ เติมวัสดุปลูก ตัวจริงลงไปหน่อยนึง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะโรยแมคคัมค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ กระถาง6นิ้วใส่ประมาณครึ่งช้อนชา แบบนี้ใส่ลงไปแบบนี้ที่รากพี่อูจะใส่ลงไปที่รากให้มันใกล้รากที่สุดนะคะ แล้วก็เห็นรากมันไหมคะพี่อูเอาลงกระถางพยายามอย่าให้หักนะคะ พยายามรักษาไม่ให้หักอย่างนี้นะคะ แบบนี้ นะคะ สูตรชำเรียกรากก็เหมือนพี่อูเคยทำคลิปไว้แล้วนะ นี่แล้วก็ ตักใส่ค่ะ ตักวัสดุที่เราผสมใส่ ลงไป เขย่า ก็ ประมาณนี้ นะคะ เรียบร้อยนะคะ เท่านี้เดี๋ยวก็พอแตกใบใหม่มารับรองว่างามมาก พี่อุปักป้ายไว้เหมือนเดิมนะคะ Angel Dream นะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง เหมือนกันสภาพมาเหมือนกันเลยอันนี้ชื่อว่า Silver Tiger นะคะ Silver Tiger ไม้อินโด เดี๋ยวพี่อุจะดูว่ามันจะโตสวยแบบไหนนะคะ เอาออกก่อนจากที่ชำ นี่ค่ะ รากประมาณนี้ นะคะ จากที่ชำเห็นที่โคนไหม ค่ะ อันนี้คือเกิดใหม่หมดเลยนะคะ ที่เห็นนี่คือเกิดใหม่ทั้งหมดเลย นะคะ ก็ ถ้ามันติด รากแล้วไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าตรงไหนที่มันหลุด ก็เอาออกได้เลยนะคะ อันนี้พี่อูคิดว่า ไม่ต้องเอาออกอะเพราะว่ารากมันไปทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอากระถางมาใส่ ใช้เป็นกระถางสีดำนะคะ กระถางใสพี่อูมองว่าในระยะยาวตะไคร่จะขึ้นแล้วมันทำให้แย่งอาหารที่รากนะคะ พี่อูก็จะไม่ใช้ เวลาปลูกจริงนะคะ ใช้แค่ตอนชำ แล้วก็ใส่ วัสดุลงไป นี่ แล้วก็แมคคัมโรย ก็วางลงไป นี้นะคะ แล้วก็เติมวัสดุไปรอบๆ เรียบร้อยนะคะ ติดป้ายเหมือนเดิม Silver Tiger นะคะ เรียบร้อย วันนี้พี่อูทำให้ดู2รายการนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเวลาปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถรดน้ำอมฤตก็ได้ค่ะ อันนี้พี่อูผสมเอาไว้ ก็ ตัวนี้เป็นน้ำอมฤตนะคะ ที่พี่อูฉีด พี่อูก็ฉีดไปที่บริเวณโคนต้นไปเลยนะคะ ยังไม่ต้องรดให้ชุ่มก็ได้นะคะ แค่ว่าตรงโคนต้นก็พอนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ วิธีการ ชำเรียกราก แล้วก็ ย้ายลง กระถางแบบนี้ จากนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะคะ ว่าไม้จะสวยไม่สวยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดี